ไม้มงคลน่ะไม้มงคลเป็นยังไงอะคะพี่มันล้มลุกไหมอ่าเป็นพืนล้มลุกแล้วมันล้มตอนไหนลุกตอนไหนอะคะอ่าล้มตอนประมาณตีสองลุกตอนประมาณแปดโมงอ๋อไอ้ไม้มงคลนี่มันมีรากไหมอันนี้มีรากมีรากเป็นรากแก้วรากฝอยแล้วมันมีผลไหมมันมีผลมีผลนะผลดอกเลยสิผลนขึ้นเต็มที่ประมาณสองลูกโอ้โหผลอยู่บนต้นผลต้นไอ้ผลนี่กินได้ไหมอ่าไม่ได้กินไม่ได้นเต็มที่ก็ได้ลิ้นแตะแตะเอา มันมันมีพิษไหมมีเอาโรกเรากินไปตายไหมอ่ะก็เห็นหลายคนกินก็ไม่ตายนะบางทีในสารคดีเขามีกินไม่ตายบางทีเอาต้นไม้มาตีหน้าไม้ไม่ชอบเพราะเป็นสนิมงคลแล้วถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเราใช้แล้วมันสกปรกแปรงสีฟันถูถูขัดขัดได้ไหมโอ้โหไม่ได้เจ้าของเจ้าของสวนตบเอาเลยนะไม่ได้อะสงสัยมากมาเดี๋ยวเอาให้ดูไป